สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ TheLastFriend Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck เนวาน่า
Round two
เกม2นะครับผมวันนี้ก็จะตอนนี้ก็จะเป็นแบบรอบนี้ก็จะเป็นวาก้าเริ่มก่อน Blangdmire เริ่มหลัง คือมันต้องได้คีออกสิวาก้ามันไม่ใช่โจทย์คี
แล้วดูผมดิ ตัวที่ว่าเล่นเลยนะ โอ้ยเราโดนโถมแน่เลยว่ะ
ก็ deck คุณมันเป็น deck รีด normal เนาะ
รีด normal มันก็ต้องมีแต่ normal
ก็ต้องได้
ไม่ใช่
ต้องจดได้ critical ไง
ไม่ได้ ห้ามทำอย่างนั้น
แถมของคุณ ตอน Blangdmire ตีปุ๊บเช็คอะไรเช็คคีเช็ค front โอ้โหไปอีก ฝั่งนี้เช็คบอร์ด
ยังไม่ทันไอนั่นเลยเซโรนิเคย
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องถึง ดีวายสกิลก็ชนะ เจสามครับ
โอ้โอ เราแตกเด็กแล้วนะ
ใช่
โอ้ ดีไป โอ้ อ้าว่าแล้วมันต้องมีสักใบ อืม โอเคเป็นฝั่งวาก้าเริ่มก่อนเอาเลย
จัว ทิ้งมือครับบอร์ด ปึ๊บเซตผ่าน
ข้อทันดอ อืม ต้องเก็บว่ะถ้าไม่มียุ่งเลย ไลน์ Energy Generator Energy Charge จุดหนึ่ง แตกเด็กแล้วนะ
ใช่
ยอมรับว่านี่แตกเด็กแล้วจริงๆอ่ะคอร์แรปเตอร์
เข้า ขี้อ่ะ
เปล่า
พีจี แล้วก็จูได้
ผ่านเลย
อืม ชาร์จ ชาร์จอะไรสุดๆ
สองรอบแล้วนะอย่าให้มีครั้งที่สาม
เออบอกเลย
อย่าให้มีครั้งที่สามนะ
แต่แค่นี้ครับไม่แห่ไม่ได้ของแห่ไม่ขึ้น
อ้าวคุณเล่นอย่างนี้
รอดตัวไปแล้วคุณ
หนึ่งแดมก่อน
ครับ
คุณเล่นอย่างนี้
ผมเห็นห้า เช็ค
ตุ้มดอทขออย่าง เข้าเทิร์นดอท โห โห โห
โหอะไร
ครับต้องดอกว่ะต้องทำใจต้องจำใจดอกจะไม่อยากทำก็เถอะ
เราเพิ่งขุดมาได้
ขุดอะไรเรา ขุดดอกไม่ได้ ไม่ใช่ดาจี
เดซิเมล
เออ ไลท์ไปกันไป
คุณก็ใส่เมดดิ
เพื่ออะไร เพื่ออะไรอ่ะแวนก็ไม่ใช่เกรดสี่มันจั่วก็จั่วไม่ได้อ่ะโอเคได้เป็นหนึ่งซุมก่อนสองใบเข้าสู่ ที่เหลือตายก่อน โอเคที่อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ววันดอแต่ใบนี้น่า โอเค ได้อยู่
เฮ้ยแป๊บนึงผมลืม skill นี้เขาดี
เกียนอันนี้เข้าข่ายเกียนนะครับลืมเกียนนะครับเกียน
ลืม ทิ้งตัวนี้ไปลืมใช้ skill โทษลืม
เกียนโอ้ยยูเกียนนี้ อ่ะดีดีดี
Yes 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 อัมเกียน บ้าบอ
<laughs> เอาเกียน
เข้า
อ่า
อันนี้ก็ซัด
คนละสายคนละสาย อีดอทฟาโล โอเค เฮ้ยตามความเรียกร้องของเราอะผ่านเลยผ่านเลย
คือทางฝั่งนู้นยัง มันก็ไม่ใช่เขาเดินจวด
เต้นชิปปี้ชิปปี้
ชิปปี้ชิปปี้ชูป้าชูป้าอะไรกันนั่นแหละ
เออ เอามีแมวเต้น ขำจริง
ทิ้ง
อืม
ไว้ ชะตากรผู้ไร้พ่ายซึ่งพ่ายไปแล้ว
อืมนะไลฟ์เถอะไลฟ์เถอะแต่ก่อนคือพูดไป
อากาศเฟส
พอไหม
ตอบยังไง ชิปปี้ชิปปี้ชูป้าชูป้า
บริการทุกระดับประทับใจ
น่ารักที่สุด ตึ๊บ เอา อันนี้ทิ้งเป็นค่าคอร์ไม่ได้นะ
ครับ
ทิ้งอย่างอื่น
ก็ไม่มีอยู่แล้วจะเอาอะไรจากม
อะไรดีสกายเฟรม
ี
ไม่เอา
สี่
เราจะมือ
อู้เอาแรงสินะ ได้เลย จะไหวไหม
ดีไหมเนี่ย
จะไหวไหมนะ
ออเดอร์อันนี้แหละสแกนเลยเฟซ
อ้าว เขาเกลียนอ่ะ โอ้ยเขาเกลียนโดนเกลียนอีกแล้ว โดนเกลียนอีกแล้วอ่ะ ไรวะ
ผมต้อง drop ครับ
ไม่ไซเคิลจีกูอยู่ไหนเนี่ยอยากได้ไซเคิลจีขึ้นใบสักหนึ่งใบขึ้นมือ เอ้ยใบนี้หล่นเอาใบนี้เลยอ่ะให้
แอคทีเวทจากกลุ่มครับกับได้ก่อน จน
อืม
ข้อมือใบ ข้อละที่ฟ้าครับในการเล่นออเดอร์
อืม
ต่อ
ตามหลักแล้วมันต้อง เป็นอันนี้แล้วถอนไม่ใช่หรอครับ
เพราะฉันดีครับ
โดนแฮแล้วครับทุกคน ก็อย่างที่รู้กันนะครับ Blangdmire ไม่ชอบ deck แพ้ต้นเกมนะแพ้มาก
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
แพ้หนักเลยเพราะว่า Blangdmire ไม่มีเทคฟาร์มมือก่อนที่ตัวเองจะขึ้น Blangdmire นะครับ ยกเว้นใครใส่อะไรแผงมาอันนี้ก็อีกเรื่องแต่หมายถึงถ้าเป็นโครง deck โครงสร้าง deck Blangdmire ไม่มี
ใส่อะไรแพง
ซึ่งอันนี้ก็จัดตามโครงสร้าง Blangdmire เลย
ๆกับการโครงสร้างเงินในกระเป๋าเลย
ก็เงินในกระเป๋าใช่ถูก
เอาละ
โอ้ย
23 ขอ15,000
เอาไปดูแย่จัง
25ครับ
30ฟอน20,000
เฮ้ย
เนี่ยมาสองสีเลยเนี่ยในมือ เพื่ออะไร เพื่ออะไร
หนึ่งบาทพลังเพิ่มขึ้น10,000 31
กาดก็แย่แล้ว
23 31
Come on
วัดเช็ค นาฬิกา คีย์พลังครับสอง
อ๋อ สองแต้ม ทิกหายไปไหน
ปรับ จบ จบการต่อสู้ครั้งแรกที่มันโจมตีใช้ skill stand ได้ลดลงสอง
เดี๋ยวผมปล่อยเลยเด้อ
ได้ลบลบได้
เดี๋ยวผมปล่อยเลยเด้อ
แล้วก็ผลของว่าเราจับมือครับบวกอีกหมื่น
อะไม่ได้ใช้นั่นเหรอ
เออสกันเตรียมพอดี
เกียนอีกแล้วโอ้ย เริ่มกูโดนเกียน
เออเลยอ่ะ
กูโดนเกียนอ่ะ
33เอง
เราสาวแล้วกูการยังไงวะเนี่ย
โอ้ยมือเยอะพีจีอ่ะเมื่อกี้
ก็จริงว่ะ แต่ไม่อยากการอ่ะปล่อยเลยดีกว่า งอม ไม่อยากการอ่ะ
เอ้ยพีจีคุณหาเลย
มันเสียมือสองใบตอนนี้เนี่ยแล้วก็ต้องมาทิ้งอะไร
คุณก็ไปตามมือกลับมา
สวัสดี
เมื่อกี้ผมกาดไม่ได้เลยผมเลยปล่อยอะแต่คุณกาดได้คุณก็กาดมา
อ่ะทิ้งเลยไหนๆก็แข่งขึ้น ไลท์ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการที่มันบอดแบบนี้นะครับการเปิดหัวกองของ Blangdmire มันจะบริก
คุณเปิดได้ trigger ได้ไหม
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย
อ๋อแล้วไปแล้วไปนึกว่าอิ่มนึกว่าอิ่มคุ้มโอเค
อ๋อแล้วไป เขาจะถามไปเลย
ใช่นึกว่าจะอิ่มคุ้มโอ้ยบอร์ดยาว ไม่แล้วประเด็นคือตัวเล่นหลักไอ้พวกเนี้ยมันเป็นหัวใจหลักของ Blangdmire เลยไอ้เวโดโรกเนี่ยใช่เลย เพราะว่าความแรงอะอยู่ที่เวโดโรกตัวเดียวเลย อืม เดี๋ยวจวดหนึ่ง ชิต โอเค main phase ไม่มีอะไรเอาเลย เอาเลยละกัน ใช่เอาเลยละกัน เราเริ่มโจทย์อยู่ไหมวะเนี่ย หลบหลบหลบการกระทำบางอย่าง
นี่ผมมีบอร์ดให้คุณสองใบเลย
เดี๋ยวส่งมาให้ไวเลย เฮ้ยเข้าใจดีอ่ะ อ่ะ ไว้หน่อยครับ พอ เลือกคอเลือกคอ
เอาจริงอยากเล่นอาทิสเลียเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ เลือกคอเหรอวะ ไม่เอา ขัดใจมากเลย ขัดใจเป็นบ้าเลยวะ ใบนี้แล้วกันเอาสองเอาสอง แล้วพอสม ถึงรู้ว่าสมจะไม่ได้ใช้ก็แต่ก็ อ่ะทีวีหนึ่ง
อะไรอ่ะ <laughs>
สามสีมาเป็นไฟจราจรเลย
เขียวแดงเหลืองไอ้เขียวชมพูเหลือง
ใช่ถ้าเปลี่ยนชมพูเป็นแดงก็ใช่เลย ว่าแล้วมีอะไรแปลก
คนออกแบบ trigger นี่คือน่าจะแบบว่าไป น่าจะแบบช่วงคิดเกมอยู่ก็คือแบบว่ารถติด กำลังมาทำงานแล้วรถติดเห็นไฟจราจรเออก็เอาสีไฟจราจรมาไอ้นี่มั้ง
ๆพอ
ใช่ใช่ไหมสองทิศ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะ
ก็คุณบอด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 
ไม่ใช่อย่างน้อยมันก็ normal อ่ะมัน34ใบครับท่านผู้ชมแล้ว trigger มีแค่16เนี่ยตอนเนี้ยโซนเปิดก็เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 5ใบแล้วไม่รวมที่อยู่ในมืออีกอ่ะกู spoil ด้วยก็
มันก็ต้องมีบ้างแหละอยู่บนมืออะใครจะไม่ถือ trigger เลยบนมือ
กู spoil ด้วยเนี่ยมันไม่ควร อ่ะใจที่เจ็ดเลย ไหนๆก็ซามุไม่ได้ใช้แล้ว
จวดอีก เชื่อว่าจวดอีก อ๋อตัวโกเลม
ไม่ใช่
โกเลมแคมดำ
จั่วทิกก็ถูกแล้ว แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าการที่เราจั่วทิกบ่อยๆมันจะได้บอร์ด
เชื่อครับ
แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นเสมอมา โอเคเมื่อกี้บายไปสี่ก่อนโดดมาหนึ่ง แวนเป็นหมื่น ไม่มี Blangdmire ในโซลเลยไม่ได้อะไรโอเค แวนตีเลยซ้ำหนึ่ง
อ๋อ ไม่กล้า
สนได้
ปัง ปัง
เห็นไหมอย่างที่พูดไหมมันก็ไม่ผิดอย่างที่พูดหรอก
เช่นอีกฮะ
เห็นไหมล่ะ skill นี่ CB1 เข้าไป
ก็ออกการในโซขึ้นหนึ่ง
แต่ต้องเป็น unit ออเดอร์ไม่ได้
ถ้าเป็นในการ์ตูนคือเอา PG ที่มือ
ใช่แต่โลกในเมกับโลกความเป็นจริงอะเนาะ
นี่แต่คุณเคยเอาขึ้นมือละครั้งหนึ่ง
ได้ได้ครับ
โอ้ย
แต่ โอ้โห นั่นแหละเล่นไม่ออกเกมนี้ก็น่าจะรู้ผลชัดแล้วแหละเอาเลยเมื่อกี้ปล่อยอย่างเดียวมาเนาะ
ไปกันมา
โอเคอาร์ตี้ skill ปัด
อ๋อตอนนี้ไม่มี set order นะครับ
ใช่ไม่มีเจอเดิม
เท่าไหร่ครับ
23
ไม่สั่ง
ไม่งั้นก่อนเริ่มไปได้เฟสผมก็ต้องบอกแล้วดิ ใบเดียวเหรอ
ไม่เดียวในนี้
โอเค เอาเข้าโซ่ skill โคลอส ไปครับ
คุณใจกลาง
ไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อย
จุ
23เฮ้ยดำไหลขนาดนั้นกลับปิด turn นี้เลยเหรอ อ่ะเข้าโซ่ออกไปวันรอ
ออเดอร์สองใบนะ สองใบมันติดกัน
ผ่านเลย
อย่างนี้คุณก็เติมมือ
อย่าให้มีครั้งที่สาม
คุณก็เติมมือเยอะคุณเยอะ
ไม่อยากเติมเติมแมวเติมแมว
สามจี้เป็นหก
งานงอกเลย
เพอร์โซนาไลโนจาริวไคโอ มุโซโนมาจินดิว วากาดาเกสลาเซสึจวด
อืม
ใช่
มังกร
เอาไงดีครับ
ด้วยความที่เป็นมังกรอะเนาะ
skill ผู้เล่นครับ skill ผู้เล่นครับ
อยู่ในงานโดนเรียกจันนะครับอย่างนั้นนะอย่าหาทำนะครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อย่าหาทำนะครับ ไม่ผมบอกคนผู้ชมนะครับ เนี่ยอย่าหาทำนะครับทำถ้าอ่านเล่นเล่นกันนะครับได้แต่ว่าถ้าในงานอย่าหาทำนะครับไม่งั้นจะโดนเรียกจันจะบอกว่าไม่ได้ครับ
เอาไงดี
ต่อเลย ต่อเลย
เอาไงดีดี ในกาลิสพีซใหม่
ใบละพันพันกว่า
ข้อถ้าเธอนี้ผมไม่ได้ ride จาก ride deck ผมสามารถ call
เล็ก
unit 2ใบที่ชื่อต่าง ออกมาได้
โดยที่ไม่ต้องจ่าย counter blast หนึ่ง
ใช่ โดยที่นอกจากค่าระบาด
เก่ง
ชื่อต่างกัน2ใบ และผลรวมเกรดไม่เกิน vanguard
อ่านไม่ออกหรอกทำสองอ่านไปกันเลย
ซึ่ง เอาใบเดียว ถ้าใบเดียวผมจะยัดส่ง
อืม
ลาติฟาครับผมเมื่อลงสนามไม่ได้มาจากไหนจากไหนก็ได้ครับมันต้องมาจากมือไม่จำเป็นต้องมาจากมือจ่ายโซ
อันนี้จริงกัน ไม่ต้องมาจาก
1 2 3
แต่
4
ถ้ามาจาก unit card
ใช
นะครับ
่ ลง
ลูกเซมันจะเสร็จเลย มันเสร็จยังไงก่อน ผมจะเสร็จยังไงก่อน
ไม่เสร็จครับไม่เสร็จ
โอ้ย
อีกตัว
มาไม่หยุดหย่อนเลยเว้ย
1 2
แล้วอยากตกโอเวอร์แสงอ่ะ
4
โอเวอร์แสงโอเวอร์แสงจำได้ได้ปะมันจะมีจริงไหมฮะ
ลงมา
โอเวอร์แสงจำแรกจะมีจริงไหมอะ
ถ้าจริงๆนี่ผมยอมแพ้นะ
จริงเปล่า ให้พูดอีกทีจริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
เออให้พูดอีกที มันอยู่ใน deck นะผม spoil เลยเนี่ยอยู่ใน deck นะ25 25
33
เออ ไม่38
Varga Dragres มาบอกกับฉันไว้ดีกว่า
ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ
ว่าต่อให้ใช้พลังมารไม่อยากได้ปฏิเสธ combo แบบไหนเลยขอแค่ใช้ได้หมดก็คือผู้ไร้พ่าย เราเปลี่ยน combo ทุกครั้ง ใจเจ็ดจวนเลยดูเนี่ย
ละผมก็จะจอไปละอ่ะ
ไม่ต่าง
เฮ้ย เลือกใช้ใบนั้นสินะชูรา
ตี
อยากใช้ชูราสองรอบ
สองจี ชี้นี่เอาขึ้นมือ
เท่าไหร่อ่ะ25 30
25 25เท่ากัน
อ๋อ ก็ไม่มีตัวบุญด้วย คิดว่าเท่ากัน เมื่อกี้กูได้บอร์ดไปบอร์ดด้วย อ่ะ
แทนที่จะปล่อยเลย33 38 43อุ้ย ไปได้ได้ ตีวาก้าวางเพิ่มขึ้น10,000เทอร์นี้เล่นออเดอร์เช่นนี้วุฒบวกอีก5,000
อืม
ดีไทยหน้า
ตุ่ม
เอาขึ้นมือจากสกิลหนึ่งบาทโล ดีไทยตามจุด
ไม่กลับ
First check Second check ไม่มี
ดื้อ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 
ไล่ๆแล้วนะ
แต่กันจีไม่ออกอีกด้วยงานยา
เอาเข้าสู่ตัว
งานยาว
จบสู้หนึ่งคาร์บาสดีไทยหลังทั้งหมด วาก้าสแตน ได้ลดลงสอง ได้ ตี33
<laughs> ไปแดมเลย จริงต้องไปแดม อันนี้ไม่โจก
วิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตายตายพอน
ปฏิหารได้เสร็จ อ๋ออันนี้คือ
ก็เป็นพีจีชุดดีวายกับไอ้นะ
ต้องปล่อยอีกแล้ว คือถ้าเกิดว่าตกฮิวปุ๊บก็ รอทำงาน
ก็พีจีอยู่ดีอ่ะ เนี่ยพอว่าแล้วเนี่ยจัวจัวที่จัวทำไมเนี่ยจัวทำไมอันที่พวกเนี้ยจัวเอาไม่ได้ได้ ฮัลโหล
โอ้ย
เรารีบงอนเราต้องเช็คออกเออ
ได้เริ่มก่อนนี่คือต่างกันลิบลับเลยเมื่อกี้เริ่มหลังแบบโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวพอเริ่มก่อนโอ้ยมือ15ใบ โคตรโคตรปอก
มือ15ใบโดนดีวายตรงนั้นก็ตายหาอยู่ดีอะ
ก็จริง
ก็โดนก็ตายหาอยู่ดีอะ
รับแดมนิ้วพลังไม่ได้ฮิวเพราะอีกฝ่ายสี่พลัง
ฮิวไม่ได้ก็โดนชี้ตายเลยอ่า
ยกเว้นว่าอีกฝ่ายได้ฮิว
อ่าแต่เมื่อกี้ไม่ฮิว
ก็จะเหลือ4แดมเพราะ4แดมพวกผมก็จะแดม5
ไม่ฮิวตรงเนี้ย อ๋อ
โอเคจบไปแล้วครับแมตช์ระหว่าง Varga Dragres
ยังไม่ทันเพลเลย
ราสสึกับ แหม
กับ
ฝั่งคุณน่ะ ตอนคุณเริ่มก่อนคุณก็ไม่ทันได้ทำให้ผมได้เพลเลย
อะไร
เราหายกัน
เราไม่เหมือนกัน
เราหายกัน
เราไม่เหมือนกัน
ใครเริ่มก่อนชนะ
ก็จริงว่ะ
แล้วจบไปแล้วนะอีกทีหนึ่งนะแต่เข้าโฆษณาเมื่อกี้โฆษณายาวแล้วกันระหว่าง Varga Dragres และเทสึกับผู้ก้าวข้ามผ่าน
ผู้ก้าวเดินออกจากศูนย์ยาน
ผู้ก้าวเดินออกจากสุญญา
แบงค์ไมในสัต
เบคไมเล็กซันนะครับผม
แบงค์ไมมอนิเตอร์
ไม่ครับ อ่ะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะครับผมก็สำหรับในส่วนของเกมหน้าใครจะเจอกับใคร deck อะไรจะเจอกับ deck อะไรไว้ติดตามชมกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวท้ายคลิปมี list deck ให้ดูครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย